ท่านผู้ชมท่านใดสนใจวัตถุมงคลนี่เลยครับ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รุ่นชนะจนครับ ท่านผู้ชมคนใดสนใจสามารถไปหาเช่าได้ที่วัดตะโกครับผม
The Family Ghost อี พี ที่ สิบห้า ผีบนยอดโพถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้ครับ
เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ ผมขอบอกเลยว่าน่ากลัวมากครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณนเรศครับ ซึ่งเรื่องนี้มีชื่อว่าผีบนยอดโพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วครับ ที่จังหวัดสมุทรสาคร คุณนเรศเขาก็ฟังมาจากญาติผู้เสียชีวิตครับ ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตเขาได้เล่าให้คุณนเรศฟังว่า มีชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนขี้เหล้าครับ ซึ่งแกมีชื่อว่าคุณตูม แกก็เลิกทำงานมาเป็นปีแล้วครับ ภรรยาก็ทำงาน เขาก็กินแต่เหล้าขาวครับ คุณตูม และแถวนั้นมันเป็นทาวน์เฮาส์ยาวๆ มีศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้าน และก็มีต้นโพอยู่ต้นหนึ่ง เวลาเขากินกัน ก็จะกินอยู่หน้าบ้านครับ แถวแถวบ้านทาวน์เฮาส์นั้น ก็จะมีมานั่งกินกัน ร่วมวงกินเหล้ากันเป็นประจำ ซึ่งโรคที่คุณตูมแกเป็นอยู่ แกเป็นเบาหวานความดันและก็ไต ภรรยาก็ให้ไปหาหมอ แกก็ไม่ไปครับ แกก็กินอย่างเดียว ผลสุดท้าย แกกินมาเป็นปีแล้ว วันหนึ่งคุณตูมก็เกิดอาการกำเริบ คือช็อกปากเบี้ยวครับ ทางครอบครัวจึงพาส่งโรงพยาบาล คุณตูมแกก็อยู่ได้แค่สองวัน แกก็ช็อกอีก จนคุณตูมแกเสียชีวิตครับ ทีนี้ทางครอบครัวก็นำศพคุณตูมไปวัดเพื่อทำพิธีตามประเพณีครับ พระก็สวดสามคืนครับ วันที่สี่ก็เผาเลย หลังจากที่เผาช่วงตอนกลางคืน พวกทาวน์เฮาส์บางคนเขาก็ออกกะมา บางคนก็อยู่ในบ้าน ก็จะมองเห็นนอกบ้าน ก็มีหลายคนที่เขาเห็นกันว่า คุณตูม แกนั่งอยู่บนยอดต้นโพครับ ลักษณะเป็นเงาสีดำ เป็นเงาของคนเลย นั่งอยู่บนยอดต้นโพ ก็มีคนแถวนั้นเห็นกันหลายคนเลยครับ ทีนี้เขาก็มาคุยกันตอนเช้าว่าเห็นกันไหม ท่านผู้ฟัง รู้ไหมครับ ว่าชาวบ้านแถวนั้นตอบว่ายังไง เขาบอกว่าเห็นครับ ทีนี้เขาก็ไปถามภรรยาคุณตูมว่าว่ามีอะไรหรือเปล่า ตอนเขาเสียชีวิตได้ใส่อะไรไปในโลงหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่ไม่ได้ใส่ลงไป คือเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตครับ เขาก็เลยเอาเสื้อผ้าไป แล้วก็จุดธูปบอก แล้วจากนั้นก็ได้นำเสื้อผ้าไปเผาเพื่อให้ผู้เสียชีวิต หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นผีคุณตูมอีกเลยครับ ก็คือเขาอยากได้เสื้อผ้าของเขาครับ สิ่งที่อยากบอกให้ท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังกันคือ คนเราไม่ใช่กินแต่เหล้า เราควรทำบุญทำทาน ทำสิ่งที่ดีเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้ว เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาหาตัวเรา แต่ถ้าเราไม่ทำความดีเลย แม้แต่ตายไป เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่ ก็ต้องกลับมาทวงหาเพื่อขอเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นเราควรทำความดี ทำบุญทำทาน เมื่อเสียชีวิตไป ก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเอาไว้ เราก็ไม่ลำบาก ทำความดีอย่ากินเหล้า อย่านอกใจครอบครัว แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณนเรศที่นำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีไว้นะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม